แต้วโพสต์แคปชั่นหวานถึงไฮโซณัย มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนๆได้อิจฉาตาร้อนกันตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาว แต้วณฐพรและไฮโซณัยประไน เพราะว่าช่วงนี้ตัวติดกันตลอด และมีภาพคู่รวมถึงแคปชั่นหวานๆออกมาให้ได้เห็นทุกวัน เรียกได้ว่าช่วงนี้มองไปทางไหนก็มีแต่สีชมพูจริงๆจ้า ก่อนหน้านี้แต้วและไฮโซณัยก็ได้ควงกันไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนสนิทฝ่ายชาย ทำเอาหลายคนออกปากแซวเลยว่าไปดูงานแต่งงานของเพื่อนๆแบบนี้จะเป็นการศึกษางานของตัวเองไปในตัวหรือเปล่า ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆแห่แซวกันอีกแล้วละจ้า พอล่าสุดสาวแต้วก็ได้ออกมาเผยภาพคู่ไฮโซณัยตอนควงกันไปงานแต่งงานของเพื่อนในแคปชั่นหวานๆว่า My Happiness หรือความสุขของฉัน ซึ่งหวานใจอย่างไฮโซณัยก็เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์หวานๆตอบกลับไปเหมือนกันจ้า ทำเอาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยว่าน้องมีความสุขพี่ก็ดีใจ น่ารักจังเลยคู่นี้ You smile I smile Love seeing you happy เรียกได้ว่าคู่นี้หวานกันรัวๆเลยล่ะค่ะ และตัวติดกันตลอด ไม่ไปงานด้วยกันก็ต้องไปทานดินเนอร์หรูด้วยกัน ซึ่งแฟนๆของสาวแต้วก็แฮปปี้สุดๆ เพราะฝ่ายชายนั้นพาไปทานของอร่อยบำรุงร่างกายเยอะมาก ช่วงนี้เลยทำให้แต้วกลับมามีน้ำมีนวล และมีแก้มเหมือนที่แฟนๆชอบแล้ว ยังไงแอดก็ขอแสดงความยินดีกับความรักครั้งใหม่ของสาวแต้วด้วยนะคะ แม้รักครั้งนี้อาจจะทำให้มีดราม่าไปบ้าง แต่เชื่อเลยว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงใจ รวมถึงความรักที่ทั้งคู่มีให้กัน ยังไงก็เอาใจช่วยให้ผ่านดราม่าต่างๆไปได้นะคะ